เอาละครับวันนี้ เรามาอยู่ที่เขาแคนครับ
อะไร เรามาทำอะไรนะครับ
มาทำไม
มาทำไมช่วงกูมาทำไม
เออ เราจะมาเดินเล่นกันซึ่ง <coughs> มันหกโมงแล้วกูจะกลับ ไปเล่นเกมตอนไหน <laughs> เดี๋ยวกูไปทำงานด้วยโอ้
เขาแคน
เขาแคนแต่มีแคนหรือเปล่า
มีครับอยู่ข้างบนนู่นแคน แคนมวย
เดี๋ยวค่อย
<laughs> โอ้ มีผู้สูงวัยเขามามาทำอะไรนะครับคิม
ออกกำลังกายออกกำลังกายครับ
มาเต้นเต้นอะไรนะครับ
มาเต้นเต้นแอโรบิกดิ
เต้นแอโรบิก เอ๊บเอ๊บเออเอ๊บเออ เขาแคนสวนสาธารณะณปากช่อง
เอ้ยเจ็บ
ก็อุ้ย
ดูดิเฮีย
ออปติมัมไพร ผมไม่ใช่ เออเออ
เอ้ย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 
แล้วตกลงเรามาทำอะไร
เราจะมาถ่ายรูป
มาถ่ายรูป
แต่มึงถ่ายคลิปไปแล้ว
<laughs>
เราจะมาดูคนเขาเต้น
เราเดินขึ้นไปข้างบนได้ปะ
เราไปได้
ไปได้ใช่ไหม
ไปได้มึงไปตรงนี้ไหมล่ะเนี่ย
ไปไหมล่ะ
ไปเด
ไปดิ
ก็เดินไปดิเฮีย
ว้าว คือ อยู่ อยู่ปากช่องมายี่สิบปีแล้วแม่ง ไม่เคยมาเขาแคน <laughs> ไม่สิเคยมาสิ
เรามาเป็นครั้งที่สาม
แต่ แต่แต่ก็คือมาไม่ใช่ว่ามาแบบเนี้ยคือมาแค่แค่มาผ่านๆ
มาเพื่องาน
เออมาผ่านๆแต่นี่คือตั้งใจจะมามาขึ้นเขาแคน
มาเพื่อมีงาน
มันคือสวนสาธารณะนะครับทุกคน
ใช่แล้วแม่งไกลจากบ้านกูมากไอ้เหี้ย
เออ บ้านเราแม่งก็อยู่ไกลไกล ไม่ไกลหรอก ยี่สิบสามสิบโล ก็ไกลนั่นแหละ
เรามาทำไม
เรามาทำไม
เฮ้ย
ว้าว
ว้าว
ม้า
ไฟมีเปิดอยู่หลอดเดียวนะครับ
เออ เราจะขึ้นไปข้างบนนู้นนะครับ
หลอดเดียว
<coughs> สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กูอยากรู้ว่าใครพาเต้นวะ
เขามันมากอ่ะ เออ
เอากู
อ๋อ
ไม่ใช่ใช่ป่าวะ
เขาคือใครวะ
เอากูละ
เขาคือใครอ่ะทำไมเขาถึงนำเต้นได้วะ เขาเป็นหัวกิวหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
เขาเป็นหัวกิวไหมเฮ้ยมึงดูพี่คนนั้นดิ ว้าว ว้าว
เด่นอยู่คนเดียวเลยเฮีย
เด่นอยู่คนเดียวเลย คิมเต้นดิคิม คิมเต้นดิ เออเออเออ อันนี้กายภาพบำบัดนะครับทุกคน ว้าว
เขาไม่ทำไมไม่ให้รถขึ้นมาอ๋อกูละ
ทำไมอ่ะคือเขาไม่ให้ขับรถขึ้นมาเหรอ
มึงพาเลย ไม่
ไม่ให้ขับขึ้นมา
ไม่รู้
เออโอเคไม่รู้
แต่ก็ไม่น่าขึ้นมาได้หรอกมั้ง ชันชิบหายเลย
แล้วเรามาทำไมวะจะจะจะหกหกโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ทอง โอ้ my god โปโก้ ไอ้เหี้ยวอลเกิล
กูกูว่าทางเนี้ยแม่งขึ้นง่ายกว่าตรงบันไดอีกไอ้เหี้ย
ใช่ไหม เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้ทำไมอ่ะ
เก็บไว้เอาไปทิ้งขยะไปทิ้งขยะ
อ๋อคนดีเหรอ
เราเป็นคนดีครับ คนดี
คนดีหน้ากล้องอ่ะสัตว์คนดีหน้ากล้อง
สร้างภาพ
สร้างภาพ
ผมเป็นคนที่ชอบสร้างภาพครับ อย่างเช่นภาพ ภาพหลุด ภาพหลุด
เชียพูดย้ำหาแม่ มึงจะพูดย้ำหาแม่มึงเหรอ
อ๋อ ก็ก็ก็ไม่รวยมากหรอกครับก็แค่แค่มีทองครับมีทองมีทอง
ทองแดง ไม่ทองแดง
แต่มันสวยนะไม่สีอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เนาะ
เฮ้ยเขา footwork เหรอ
ใครเฮ้ย มีคนอยู่ครับมีคนอยู่ครับ เราเป็น assassin ในเงามืด เราจะย่องเข้าไป
ไม่ กูนี่ เฮ้ยเขา footwork ว่ะ
เฮ้ย ลุงแกเต้นอยู่คนเดียวเลย ว้าว
สภาก็ตกมันก็ลงบันไดไปเลย
เสียงใครวะ อ๋อเออนั่นคือวัวใช่ปะ
อาจจะใช่ก็ได้นะ
รูปปั้นวัวเหรอ ตรงศาลมีศาลด้วยคือศาลอะไรอ่ะ
ศาลเจ้า
ศาลเจ้าพ่อเขาแคนไม่น่าใช่ เขาเรียกว่าศาลอะไรอ่ะศาลพระภูมิปะ แต่มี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 หลายเสานะ ทิ้งขยะครับ
โอ้โหถังขยะไม่มีใครเก็บกันเลย
เออไม่เคยเก็บถังขยะเลย ศาลโอ้นี่คือวัวจริงๆด้วย คือคือศาล
เอาวัวจริงอะไรวัวปลอม
เออวัวปลอม คือศาลอะไรอ่ะผมไม่เคยมาเลยเว้ยไม่เคยขึ้นมาเลย คืออยู่แค่ข้างล่างฝั่งนู้นไม่เคยขึ้นมา
สักการะ เจ้าพ่อขุนเขา เจ้าแม่สีไพร
เจ้าพ่อ ขุนเขาเจ้าแม่ศรีไพรเจ้าพ่อขุนเขาเจ้าแม่ศรีไพร บันดาลโชคลาภความร่มเย็นเป็นสุขการศึกษาความรักหน้าที่การงานสัมฤทธิ์ผลทุกประการ
ถ้าเกิดเราเราบูชาเขาแล้วกูจะเล่นพับจีเก่งขึ้นเปล่าวะ
อ๋อ ไม่น่าหรอกเพราะมึงโง่ ว้าว เมืองปากช่อง ก็ อันนี้เขาทำอะไรวะคิมมึงว่าจะทำคือคือจะทำอะไรวะ
อะไร
ไอ้ที่มันเป็นเสาขึ้นมาเนี่ย
จะเป็น
สะพาน
ทางด่วนแน่
เหรอไม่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 ใช่นี่เหรออะไรนะ
ตอม่อ
อ่า รถไฟฟ้าความเร็วสูงหรือเปล่า
บ้านเราจะมีเหรอวะ
ไม่รู้เหมือนกันวะ
ถ้ามีก็ดีดิกูจะได้ไม่ต้องขี่รถ
เออรถไฟฟ้าความเร็วสูงที่แบบจากกรุงเทพไป ไปไปอีสานเลยไง ว้าวสวยมากนะ
ว้าว
อืม ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
เหี้ยรถอย่างเยอะเลยกูไม่ไม่ไม่อยากจะเชื่อว่าปากช่องแม่งรถเยอะ
เทศบาลเมืองนครปากช่อง
เออถ้าเกิดแม่งถล่มลงมาแล้ว
ก็ตายไง
เหี้ยกลัวมากเลยสัส
ว้าว ขอบันทึกล่ารูปภาพหน่อยครับ พี่ก็ลมเย็นดีนะ
ก็อยู่ข้างบน
เออลมเย็นดี ลมเย็น ลมเย็นๆเรามานั่ง
ชู
นั่งกินข้าวครับ
ไปเราเดินลงกันดีกว่า
จะลงแล้วเหรอ มากันสองคนว่ะเชี่ย
ไม่มี หมอผีเพชรเลยหมอผีเพชรเราอยู่กรุงเทพ
หมอพีเพชร หมอพีเพชรเป็นเด็กกรุงเทพ สมมติเราเป็นเด็กโคราช ว้าวคิมมึงคิดว่า
ในนั้น
บนภูเขานั้นมันจะมีอะไรแปลกๆปะวะ อย่างเช่นกอริลลา
มีไข่กูอยู่
คิงคอง
เออ กูว่าจะมีก็อดซิลล่าก็ได้เลยหลังเขานั้น
โอ้ อืม หรือจะมีโมไอ
มัวไอ
โมไออยู่หลังเขา
<laughs> มัวไอ
นี่ไงโมไอคิมน่ะ
เออ
นั่นน่ะกล่องอะโมไอยิ้มอยู่น่ะโมไอยิ้ม
เชีย มัวไอ
โมไอหน้ายิ้ม
เออ เฮ้ยเหี้ย
ใครแม่งมาจังไรเขียนวะ
แม่งหายไปไหนวะที่กั้นเนี่ย
เฮ้ย
มีคนแปลงร่างแล้วมาทำพัง
เฮ้ย หายไปไหนวะอย่าจับเลยเผื่อไฟช็อตนะ ตายนะคิม ตายนะ
ตายเลย ไม่ได้ทำงานเลย
เออ บรรยากาศบรรยากาศ เฮ้ยฝั่งนี้เราขึ้นมาแล้วอ่ะลงฝั่งนี้ไหม
จะลงฝั่งบันไดเหรอ
ลงฝั่งเนี้ย
มึงเอาจริงอ่ะ
เออ
มึงปวดขาด้วย
ใช่เหรอ
เฮ้ย
ลงฝั่งบันไดดีกว่า คือ ว้าว เขาแคน ประตูสู่อีสานครับทุกคน
อยู่บ้านกูเอง
ประตูสู่บ้านกูเอง <laughs> ประตูสู่บ้านกูเองแล้วนู่นมันคืออะไรวะ นู่นอะ นู่นอะ วัดเหรอ ซูมแล้วแตก แตกยับ
ลองแตกไอ้สัส
วัดใช่ปะ วัดอะไรอ่ะ วัดได้ถ้าใจถึง
วัดใจอ่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> วัดได้ถ้าใจถึง
วัดใจ เฮ้ยไม่ดีเลยเมื่อกี้มึงทำอะไรอ่ะ
<laughs> กูเริ่มปวดเยี่ยวแล้วอ่ะ ลองกลิ้งลงดูไหม คอนเทนต์ไงคิม เพื่อคอนเทนต์ของเราคิมกลิ้งลงสิครับ กลิ้งสิครับ
ไม่รู้ว่าทำอะไรเหี้ย
<laughs> ว้าว เราจะไปเต้นแอโรบิกกับเขาใช่ปะเอันนี้
ไม่ได้
กายภาพบำบัด กายภาพบำบัด ไปไหนดีวะ
ไม่อยากไปไหนเลย
เปิดเพื่อ เปิดแฟลชไหม มึงมองไม่เห็นแล้วเหรอ
กูกูหิวแสง
มองไม่เห็นแล้วเหรอ
การแสง
พี่ต้องการแสง แสงสุริยะอพอลโล
แสงสุดท้ายไอสัตว์
แสงสุดท้าย เฮ้ย อะไรวะ ครูกายแก้ววะน่ะ
ไอ้แก้วเหี้ย
ใช่ป่าวะ อ๋อ ไม่ใช่นี่หว่า นี่มันคาวบอย
เบาอ่ะ
คาวบอย
ไข่เบ้าไข่เบ้า
คาวบอย คอยบาว แล้วถ้าเป็น คาราเต้
มันจะเตะหน้ามึง
โอ้ ว้าว ดีใจมากเลยครับ อยู่ปากช่องมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ แต่ก็เพิ่งเพิ่งขึ้นไป
ถ้ากูหยอดเหรียญลงไปมันจะเป็นไงวะไอ้เหี้ยเอาหยอดไม่ได้ไอ้สัตว์
<laughs> ฟึบ จำไม่ได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้
สแกนบาร์โค้ด
<laughs> สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กูด้วย ไอ้สัตว์ไปไหน บ๊ายบายจ้า